สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับกลับมาพบกับผม บัณฑิตพราหมณ์เอกราช บุญอาจอีกคือเก่า สำหรับในคลิปนี้มาฟังการสู่ขวัญผู้ใหญ่บ้านใหม่ นะ ผู้ใหญ่บ้านใหม่ๆสดๆร้อนๆหลังจากที่ได้รับเลือกจากพี่น้องชาวบ้านแล้ว มีการแต่งตั้ง นะ โดยนายอำเภอ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านโดยสมบูรณ์แบบ กับมื้อนี้ก็ไปสู่ขวัญให้ผู้ใหญ่บ้านใหม่ คือผู้ใหญ่ศิริวัฒน์ บุญอาจบ้านหนองจาน หมู่ที่ 18 ตำบลนิคม อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ มาฟังกันเลยครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ เสียสิทธิพระปอนบวรแวนวินเศษอติเรกเตโชชัยยตุภวัง ชัยมังคลังตะโตโลกังสุขังพลังวันนี้ แม่นวันที่30มีนาคม2566วันสกการ เป็นเลิกงามยามดีวันดิถีอมนตายโจกตกใบนี้แม่นตกไม่จัน ขันใบนี้แม่นขันไม่แก้วพ่อแม่เท่าแก่ปุ่นแม่นแล้วจึงได้แต่งผ้าควร อยู่ ซ่อนลอนสายลายมีทั้งฝ่ายผูกแขนแสนวิจิตบายสี มีทั้งไข่หน่วยดีเกี่ยงปอนสุดยอดแห่งสุภาวะอันประเสริฐบุญแก้วเกิดนำภาวาสนามาทรงให้ลุลาบได้สมดังปรารถนา ด้วยว่าบัดนี้นายศิริวัฒน์ บุญอาจได้รับเลือกให้เป็นผู้ใหญ่บ้าน บ้านหนองจานหมู่ 18 ตำบลนิคม อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ บุญน้อมนำทรงอยู่ให้เป็นผู้นำคนใหม่ เป็นผู้ใหญ่ สันทาใสแท้แท้เป็นคนแน่แม่นแน่นอน ตาสะอ่อนแท้แท้เป็นกระแสของน้องพี่เลือกเอาคนผู้นี้ในยามนี้ได้ส่งเสริม ได้มาเติมความพร้อมยอมเดินตามในอยู่ทรงได้ดำรง ความเป็นธรรมให้หมู่บ้านสำราญเลื่อนสื่นกมล คนทั้งหลายย่อยยองตามคันลองเจ้าสร้างก็ให้ชาวบ้านของเฮา นั่นหนอ ขอยินดีนำแท้แท้แลแล้วก็อิ่มใจ ลูกและเมียนี่ก็ได้สมสื่นโมทนาวาสนานำพากะแม่นดีใจล้น ที่ทุกคนเทใจให้ตัดสินใจได้ทวนทั่วบ่มีมัวอยู่สาบไม่ย่อให้แม่นได้เป็น ก็ได้เห็นน้ำใจแท้ ที่ดูแลกันตามส่วนมาหวนคิดถึงมือนั้นสำคัญแท้พ่อแม่เอ๋ย บาดนี้ยิ้มเปยเปย บาดนี้ยิ้มเปยเปยย้อนเฉลยแจ้งจางปาง บาดนี้แนมเห็นทางบ่จืดจางเจ้าพี่น้องได้มาของแม่นเกี่ยวกัน เขาเอิ้นพ่อผู้ใหญ่แล้วนั่นคนสำคัญกับเคียงคู่ผู้ดูแลเจ้าพี่น้องประคองสู่แม่นซอยกัน วันสำคัญในมือนี้บารมีเด้อหญิงใหญ่ญาติพี่น้องและชาวบ้านน้องจานได้รวมใจ จัดบายสีให้เจ้า ได้มาเว้าแม่นสู่ควร ได้ประมวลสาแล้วแนวใดดีบายสีมวลขอเชิญชวนเจ้าพี่น้องมาโหห้องแม่นสู่ควร พรามจากเชิญเอาเจ้าทั้งขวัญอยู่ใสแน่เจ้าอย่ายืนแท้แลวันนี้ให้ตามา ว่ามาเยอะควรเอ้ ย ขวัญเจ้าเคยไปข้างทางไก่ก็แก่งขวัญไปเที่ยวแห่งห้องสมุดกวางควงนาที ขวัญเจ้าไปอยู่ลีในที่ทางใดขวัญเจ้าไปลงเรือลองแพทางบุญขวัญเจ้าไปเที่ยวลุนในวงตรงใดแน่เชียกีฬาเจ้าบ่แพ้ คนเห็นแห่แม่นอยู่ใส ขวัญเจ้าไปทางบุญทำบุญทางวันสาลาพานท่องเที่ยวเที่ยวเล่นแม่นบ่มา ไปทำนาหรือลงตอนไปสะอ่อนสาวหน่อยหนุ่มขวัญเจ้าไปใส่ตุ่มในน้ำแม่นเอาใด ขวัญเจ้าไป อยู่ไกลหรือไกลก็ให้เต่าอย่าไปยาวมือนี้วันนี้ให้เต่ามา ว่ามาเยอะมาเยอะขวัญเอ้ย ขวัญเจ้าไปเรียนรู้ไปประชุมกลุ่มใดนองขวัญไปเที่ยวกับอบต ขวัญไปเที่ยวกับอสมตั้งแต่กี่ข้าวนี้ให้ด่วนมา ขวัญเจ้าอย่าได้สากาบคืนมารีบด่วนมาสวนเสในมือนี้ใบสีเจ้าให้เต่ามา ได้ยินเสียงแล้วยาซากาบคืนมาเด้อพ่อผู้ใหญ่ให้ฝ่าวมาไวไว เสียงใสใส ได้เหียกเอิญเชิญขวัญเจ้าให้เต่ามา ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย ขวัญเจ้าไปปลูกผู้เป็นห้าก็ให้มาสามือนี้วันนี้ขวัญเจ้าไปปลูกหมากเป็นใบ ก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปปลูกหัวสิ่งไข่เขียวอ่อนขอให้มาสามือนี้วันนี้มานำทางคนทองมานำปองคนเที่ยวมากินข้าวต้มและของหวาน มากินน้ำตาลและน้ำอ้อย หมอเท่าเอินจอยจอยขวัญเจ้าให้เต่ามา ว่ามาเยอะขวัญเอ้ ขวัญแข้งให้เจ้ามาอยู่แข้งลีลาขวัญขาให้เจ้ามาอยู่ขาลีลายขวัญแขนขวาแขนซ้ายให้มาเต่ามาห่มทางขวัญนมและขวัญข้างขวัญเอวบางคมกิ้วขวัญทองหน่อยและหาวนมขวัญผมดำดูอาจขวัญปากตานเจรจาทั้งขวัญตาและขวัญคิ้วขวัญนิ้ว และขวัญแขนขวัญขาแผ่นหลังไหลละไม่นั่น แม่นขวัญหูก็ให้มาสามือนี่วันนี้ว่ามาเยอะมาเยอะขวัญเอ้ย มาบัดนี้ให้เจ้ามารับรู้เตรียมตัวพร้อมพังให้มี พลัง มีความหวังไปลามใส่ไปนาได้ขางามตามทำนองของเขาเว้าว่าความเจริญให้เจ้าเพลินความสุขทุกใด อย่ามากำเป็นผู้นำในข่าวนี้กรณีเด้อเก่าไม่ให้เจ้าได้เตรียมใจ เตรียม ปัญญาเตรียมสันท่าดีแท้แท้อย่ามีแพ้แต่อย่างใด อันว่าโพยภัยต้องของบดีอย่าได้ผ่านให้มีแต่ความสำราญ มีแต่ความโชคหมานการงานใดก็ให้ลุงพดุงไว้แม่นแห่งธรรม อุปถัมภ์เอาไว้ประเพณีเด้อต่างๆเจ้าอย่าได้ละว่าง ให้เจ้าย่างตามเขาของผุนแต่เก่าหลัง ให้เป็นพลังสาแล้วของชุมชนพาผลผ่านพาลูกหลานพี่น้องปรองดองแท้ให้มัน แก่น ให้ลูกบ้านสนุกสุขแสนอันว่าขอความทุกข์แขนอย่ามาไก่ให้ไหลนี้ สร้างบารมี ไปหน้าทำหน้าที่อย่ามีหลงให้ดำรงทุกกระทรวงให้ห่วงหาอาทรไว้ สวมหัวใจสิงแล วอย่ามีแนวให้ไหวหวั่นสีกากี คือสีของแผ่นดินนี้นั้นวันนี้ให้หินตองตามทำนองของเขาเพิ่นเว้าว่าคือเจ้านายคนทั้งหลายเคารพนบมือบูชาเจ้าย้อนว่าความหมายเหงาคือคุณธรรมนำมาใส่เขาจึงได้กราบไหว้คุณนั้นให้จื้อเอา ขันเฮามีจังสันมันจังแม่นความจริงอย่าประวิงแนวใดให้ที่ใจ อย่าไล่เว้น เป็นประเด็นในวันนี้จัดบายสีหุ่มหอ ขอเชิญขวัญแห่งเจ้าให้มาเข้าแม่นสู่ขีง ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย ว่าดังนั้นแล้วก็จึงบายเอาฝ่ายอ้อมแก้วมุ่งคนงามละมุนดีดูอาจมาผูกแขนลาดเอาขวัญ ว่ามาเยอะขวัญเอ้ยขันแม่นผูกเบื้องซ้ายขอให้ขวัญเจ้านี่ได้มาเยอะขันแม่นผูกเบื้องขวาขอให้ขวัญเจ้านี่ได้อยู่ มาหาหมูสุมแซวแนวใดดีให้เจ้ามวนให้เจ้าด่วนขึ้นมา คนเจ้ามาหอดแล้วเข้าไปอยู่ในกายอยู่สบายสาเดออย่าเผลอไผลแล้วอย่ามีแนวมาใกล้ของจังไรให้หนีภัยจงสลายสามมือนี้วันนี้ให้ห่างหายคนหญิงใจโหห้องลองเอาขวัญเข้ามาสู่ผู้สำคัญในมือนี้ก็คือเจ้าผู้รับควร ว่ามาเยอะควรเอ้ย ตั้งแต่นี้เมื่อนาสุกุรา โอยยอยิงสวมหัวใจสิงแล้วบัดนี้ความดีเจ้าให้หลังโฮม ให้เจ้าสมหัวใจแล้วเสียงแซวแซวเอิญขวัญสู่ขอให้พี่น้องถูกหมู่มาสู่ขวัญผู้ใหญ่ใหม่มาห่มใจเหียกเอิญเชิญขวัญเจ้าเข้าอยู่กาย ให้สบาย สุขหล่นในกมลให้เจ้าซื่น ตื่นขึ้นมาในทุกเช้ายามมีเศร้าเหมือนเก่าหมอง หมานเงินทองไปหน้าพัฒนาพาเฮืองหุ่งความศิวิไลให้ได้พุ่งไปหน้าอย่าเสื่อมคลาย สุขทางกายและใจด้วย อันความซวยอย่ามาพานให้มีแต่ความสำราญบ้านหนองจาน ตำบลนิคม อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ จงเจริญก้าวหน้า ศรัทธาท่านอย่าเสื่อมถอย พากันอยู่แซมซอย ซอยวอยแม่นทุกสิ่งพรได้ดี อันยอดยิ่ง ให้โฮมเฮาเข้าสู่คิง ชัยตุภวัง ชัยมังคลัง สุขังพลังเทอญ สาธุ เอานี่แหละครับ ก็คือบทสู่ขวัญผู้ใหญ่บ้านใหม่นะครับ ก็สนอกสนใจ สามารถมาเรียนรู้การสู่ขวัญ หรือว่าสิบูชาบทสู่ขวัญนะ ทำเป็นแฟ้มเป็นคู่มือให้อย่างดีเลย ตัวหนังสือตัวบักใหญ่ <laughs> สายตาผู้เฒ่า หมอสู่ขวัญนี่ มักสิอยากได้ตัวใหญ่ๆ คันตัวน้อยมันแนมบ่เห็น ครับ ก็จัดให้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ สำหรับในวงการหมอสู่ขวัญอีสานของเฮานะครับ มีแล้วเด้อนะครับ ในช่อง YouTube นะ สู่ขวัญออนไลน์ ขอฝากไว้กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้แน่นะ พากันเผยแผ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมาพัฒนาในเรื่องของทำนอง แล้วบทเนื้อหาสู่ขวัญให้มันดียิ่งๆ ขึ้นไป ให้มันเหมาะกับกลุ่มเป้าหมายนั้นๆ มันก็จะเกิดความรู้สึกที่ดีๆ เกิดขึ้น เป็นบุญเป็นกุศล เป็นกำลังใจ เป็นการให้เกียรติอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากเอาไว้เด้อ ผู้ใดที่คิดว่าอยากสิเรียนหมอสู่ขวัญ หรือว่าเป็นหมอสู่ขวัญอยู่แล้ว อยากจะมีบทนะ เนื้อหาที่เกี่ยวกับการสู่ขวัญในบทต่างๆ เชิญโทรเข้ามาได้นะครับ 0918325641 0918325641 นะครับ คุยกันได้ครับ เรื่องรายละเอียด พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ